เอาเลยฮะท่านผู้ชมครับ วันนี้เราก็กลับมาแล้วนะครับผมหลังจากที่เราบอกว่าจะจบเกมกันนั่นเองนะฮะไปวันนี้เราก็ ไปจบเกมกันเลยดีกว่านะครับผมไปเดี๋ยวมันจะเสียเวลากันนั่นเองนะครับ ไป เอาจะพูด บ่อยทำมะเขืออะไรเนี่ยไปมันน่าจะอุ๊ยแหลกนะฮะ มันน่าก็จะจะไป ตรง นี้หรือเปล่าผมจำไม่ผิดนะ โอเค โอเคเราตามทางมันไป ไม่น่ามีตัวอะไรหรอกนี่ผมก็ไม่ได้ปืนนี้มานะครับผมไปเอามาเพิ่มนั่นเองนะฮะท่านผู้ชม เหมือนห้องนี้เคยมาเลยฮะ หรือเปล่าวะ เราต้องไปทางนี้หรอ น่าใช่แหละผมว่า มีอย่างปะ มีของกินนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรสำหรับเราหรอกไปเลยกว่าฮะ มีเสือประหลาดอีกอย่างไหมไม่น่ามีหรอกผมว่านะ เราก็ไปเรื่อยเลยดีกว่า เหมือนถ้ำนี้จะเอ้ยตุ๊กตาน้อยเสือดีเฮ้ย โบะ <laughs> เปลี่ยนแล้วก็สนกัน หนึ่งโอเค ไปทางไหนต่อไปทางนี้เหรอ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ เฮ้ยเฉย โอเครอยเลือดอะไรวะเนี่ย โอ้ my god ผมสะบัดเมาส์เร็วเกินไปหรือเปล่า เมาอ่ะท่านผู้ชม ผมเมาเมาส์ตัวเองอ่ะ ในนี้มันจะมีลูกซองนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ว้าว นี่ใครเนี่ย ลูกซองมันอยู่ตรงไหนวะถ้าผมจำไม่ผิดมันจะอยู่บริเวณ แถวๆนี้นี่นา อยู่ในห้องไหนวะ เสียงเพลงอีกแล้วฮะท่านผู้ชม เสื้อผ้าเอาไปเถอะ นี่คืออะไรมาดูอะ อะไรอะ การบินหรือเปล่าผมไม่รู้นะ เก็บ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  เก็บรถไงอะ เอ็กก่อ เก็บดิเฮ้ย โอเค เหมือนว่า จะมีมอลโทฟให้มียาให้นะครับ มีระเบิดให้นะครับกระสุนเพียบเลยเก็บมาเก็บมาเก็บมา เก็บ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  โอ้ยรำคาญเออ ปิดได้สักทีนะฮะ เอ๊ะลูกซองมันอยู่ไหนเนี่ยจำไม่ได้ฮะ เหมือนมันจะอยู่ห้องนอนหรือเปล่า อยู่ไหนวะเนี่ย นี่คืออะไรอะ cross อะไรวะอ่านไม่ออกวะ ชิบหายอ่านไม่ออก ห้องนี้น่าจะเอ้ยอะไรอะแอมโมแอมโมเฮ้ยมีหม้อด้วยวะ น่าจะหม้อทำอาหารได้นะเนี่ย หรือเปล่าเอ้ย มันจะเป็นทางไปต่อ มันมีห้องหนึ่งนะฮะผมจำได้ว่ามันมี ลูกซองนะ แต่ผมจำไม่ได้ว่าต้องไปทางไหนต่อนะฮะแต่ตรงนี้มีแน่ๆลูกซองให้เรา แต่ไม่จำเป็นหรอกเรามีแล้วนะฮะไปเลย บัว นี่ไงเฮ้ยเดี๋ยว โอเคทางนี้ไปต่อไม่ได้นะฮะ เหมือนมันต้องใช้คีย์การ์ดก็คือเกาะทองของเรานั่นเองที่เราไปเอามานั่นเองนะฮะ ว้า ดูสิแปะเข้าไป โอ้โห เกาะเราร่วงหมดเลย ท่านผู้ชมเราต้องใส่ใหม่นะฮะ ผมว่าผมใส่เป็นเกาะ electric เลยดีกว่าฮะเพื่อความหนา โอเค เกาะนี้เก็บได้หรือเปล่าเต็มฮะ โอ้แม่เจ้าใส่ไปได้ อะไรอะไอเชเป็นอะไรขึ้นเมื่อกี้ ฮัลโหลน้องมีใครห้องในไหม ถ้าไม่มีพี่จะไปแล้วนะ ผมว่าผมต้องใช้ลูกซองว่ะท่านผู้ชม ไม่มีเยอะแน่เลยเดี๋ยวเราวิ่งอย่างเดียวเลยใช่ไหม ก่อนอื่น โอ้โห ขอปั๊มไม่เนี่ย งำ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  อร่อยเรียบร้อย โอ้ยกดผิดโอ้โหกินยาเฉย เราต้องปั๊มน้ำฮะให้เต็มครับ โอเค โอเคประมาณนี้น่าจะพอมาเลย Let's go Let's go Let's go เราจะไม่หยุดวิ่งนะฮะเราจะวิ่งอย่างเดียวเลย มีตัวอะไรมาเราก็แค่บัม นี่ไงมาแล้วไอ้เหี้ยโอ้โหตัวแรกเลยนะฮะ มาดิน้อง มาดิน้อง อุ้ย ไปหวันเลยเหรอกระสุนอะไรวะเนี่ย บัคช็อต เอาหนังมาเอามาทำไมมันเต็มลืม ไป หรือฟรีฮะ เราจะวิ่งเราจะวิ่งเราจะวิ่งเราจะไม่หยุดวิ่งเราจะวิ่งอย่างเร็ว มีตัวหาอะไรแล้วก็จะวิ่ง ตายหรือเปล่า มึงจะหนาไม่ได้โอเคมันโดนลงไปละช่างหัวมัน <laughs> ช่างหัวมันไป ไปเลย โอเคไม่มานะ โอเค ต้องวิ่งทางนี้หรือเปล่า ใช่ปะไม่รู้อ่ะวิ่งอย่างเดียวแล้วกัน ไปตามทางนี่แหละผมไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าไปทางไหนนะฮะ เหมือนมันจะตกลาวาตายด้วยเมื่อกี้ ไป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  อุ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะนั่นอะ เหมือนจะ ไปได้หรือเปล่า เฮิบส์ โอเคไปได้นะครับ อุ้ยใครโดนแขนคอมันเนี่ยน่ากลัวชิบะเลย ผมไม่กลัวหรอกอ้าวหัวติดเฉย เหมือนจะมีตัวหนึ่งนะด้านหน้านะเห็นไหม แต่สำหรับเราเนี่ยมันก็แค่ลูกกระจอกนะครับโอ้โหไอ้เหี้ยโคตรเยอะเลยสัตว์ <laughs> ไปเถอะ หลบไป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  พี่มีเวลามาเล่นกับน้องหรอกไอ้น้อง ไปเร็ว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  ครับ อุ้ยยิงไม่ออกไอ้เหี้ยกระสุนหมดเหรอ โอ้ชิบหายละ ตามมาไม่ได้หรอกมั้งรูเนี่ยโอเคไป ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลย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  ไปเลยไปเลยไปเลย เราจะไม่สนอะไร เราจะวิ่งอย่างเดียว เพื่อที่เราจะไปจบเกม ไป วิ่ง วิ่งน้องวิ่งเฮ้ยไปทางไหนต่อวะ เราไปด้านล่างวะ โอ้ยสุด โอ้ยเยอะไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ย ไปละจูไปละจูไปละจูไปทางไหนวะ โอ้ยไปทางไหนต่อวะ เราไปทางไหนเนี่ยทางนี้เหรอวะไม่รู้ว่ะ ไปแล้ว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 มันตีเกาะเราไม่เข้าหรอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนมันมาด้านหลังว่ะ <laughs> รู้สึกเหมือนมาด้านหลังว่ะ เฮ้ยไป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  ไม่ได้แดกขึ้นหรอก ทางนี้เปล่า ทางนี้หรือเปล่า ไม่รู้อ่ะผมวิ่งมั่วๆเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเหี้ย ว้าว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 ไม่รู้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  ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อะไรอ่ะช่างหัวไม่เป็นไรไปแล้วไปแล้วจูไปแล้วจูไปแล้วจู ไปแล้วจูไปแล้วจู ตามพี่ก็ตามมาเถอะ ตามมาก็ตามมาเถอะ เดินผิดทางปะเนี่ย น่าจะถูกแหละเพราะมีกระดูกนะฮะ โอเค เราจะไปทางไหนต่อวะ อันนี้หรือเปล่า โอ้ยด้านหน้าหนึ่งตัว ด้านหน้าหนึ่งตัว อู้ อ๋อมันต้องยิงหัวเหรอ กระสุนอะไรก็ตายแหละยิงหัวเต็มๆอ่ะ <laughs> ทางไหนเอ่ยทางไหนเอ่ย ทางไหนเอ่ย เฮ้ย ทางไหนเอ่ย อันนี้หรือเปล่า ใช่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  ไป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 กระสุนหมด เอ้ยไม่ใช่มานาหมดเอ้ยไม่ใช่มานา stamina หมด ไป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 โอเค วิ่ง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 เราจะทำเวลานะฮะเฮ้ย เราเล่นเร็วเกินไปหรือเปล่า โอ้โห ขอฟื้น stamina กันนะท่านผู้ชม โอเคตรงนี้น่าจะปลอดภัยนะครับ stamina ทีหนึ่ง โอเค ไปต่อ เราจะต้องเดินตาม ถนนลาวา นี่ไป ไม่มีตัวอะไรหรือไงเนี่ย สุปราดไป ได้หมด โอ้เพิ่งพูดก็มาเลยนะ ไม่ได้แดกหรอก เฮ้ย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 ไปละจูไปละจู ไปละจู ไปละจู อย่ามาขวางทางเฮ้ย อย่าเข้ามาใกล้น้อง อย่ามาขวางทางดิ นี่โคตรเยอะเลยดูดิถ้าเราไม่วิ่งนี่น่าจะตายเลยผมว่า เดี๋ยวเอา stamina ก่อน เฮ้ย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 ไปแล้ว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 ไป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  อย่าตาย <laughs> อย่าตายนะฮะ ตัวไอ้อย่างวะ หยุดเอา stamina โอ้โหดูดิดูดิเฮ้ย อ๋อมันโดนเป็นแผงด้วยเหรอ นี่ไง ไปแล้วจ้า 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 อยู่กูก็ได้ดิ ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า ทางไหนคือทางไปต่อแล้วนี่ เฮ้ยใครอะ นั่นคือใครอะอุ้ย เหี้ยตัวเบลอเลย ดูดิใครว่าเราต้องช่วยปะเนี่ย โอ้โหไอ้เหี้ยโคตรเยอะเลยโอ้ไปดีกว่า ไม่ช่วยกันแล้วอ้าว ไปเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องฆ่าวะ เดี๋ยวนะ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 โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย บอสเหรอ บอสเหรอ เฮ้ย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 เหี้ยอะไรเนี่ยสัตว์ มึงเยอะไปไหนเนี่ยพวกเวร โดน โดนโดนอย่าง เออกระสุนหมด กระสุนหมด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  ยะยะ โอ้ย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 ออกไม่ได้โอ้ยโอ้ยโอ้ย ดีนะเกาะกูเยอะ เปลี่ยนเป็นสลักช็อต เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ย เก็บตัวเล็กมันไม่หมดอ้อโดน ไอ้เหี้ยบอสมันจะตายตอนไหนวะ มึงเลือดเยอะชิบหายเลยบอสเหี้ยนี่ ไอ้กระสุนหมด เออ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 ซีแงแกะ ซีแงแกะ ตายแง้มแง้ม เดี๋ยวเอาตัวเล็กก่อนนะฮะเออ มาดิมาดิ มาดิอีตัวเล็กอะ ผมเดี๋ยวผมเคลียร์ตัวเล็กก่อนนะฮะ เพื่อให้มันเล่นง่ายขึ้นนะครับผม มาดิน้อง นี่มันตายเยอะเหมือนกันเออ <gasps> เดี๋ยววะ เอ้ยกระสุนหมดโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห ครบ มาดิ มาเอ้ย อืม แย่งไว้ซะ หมดไหมผมว่าน่าจะหมดนะครับ เกือบตาย อัดอัดเกาะให้เต็มนะครับ อัดยาอัดอาหารให้เต็มก่อน เดี๋ยวเราตาย เผื่อพลาด ผมว่า ต้องเล่นปืนพกว่ะ รู้สึกว่ายิงมันไม่เข้าเลย เรื่องเอาสองปืนเนี่ยในแรงกันวะผมไม่รู้ว่ะลองแล้วกัน ผมลองปืนนี้นะ นี่ไงอุ้ยเหี้ยโคตรแรงอ่ะ อุ้ย นัดเดียวไปหวันเนี่ย เดี๋ยวนะขอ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 เกาะอะไรครับ ขอเกาะนะครับ เออ โอเค เอาเกาะมาเปลี่ยนก่อน บอสไปไหนวะ โอ้ยบอสอยู่นู่น มันยิงถึงหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองดูนะ เดี๋ยวนี้มันมีบอสด้วยฮะ แต่ก่อนมันไม่มีบอสนะฮะ patch ก่อน แต่ patch นี้มันมีบอสเฉย ที่ผมเป็นมือระเบิดดีกว่า นี่มีกี่ลูกวะเนี่ย เอากดเปิด inventory เฉย ไปสิบลูกก็ได้อยู่ แก๊ก นับหนึ่งนับสองเอ้ย เฮ้ย <laughs> มันขึ้นไปนู่นเหรอ ขอร้องว่ะ มันแต่เฮี้ยเลยเนี่ย ลงมา ลงมาลงมา ลงมา ลงมา อ้ากระสุนหมดอ้า ต้องลูกซองว่ะ ไหนวะไปไหนวะ เฮ้ยเหมือนใครยิงมันอะปัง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 เมื่อกี้ เฮ้ยยิงไม่ออก อุ้ยโอ้ยโดนเต็มเต็ม เกาะกูจะหมดแล้ว แตกเออกูแตก กูแตกแยมแยม แตกกูแตกกูแตกกูแตกแยมแยมโอเคไปนู่นละ เอาเอาเกาะก่อนผมว่าผมต้องใช้เกาะทั้งหมดนี้เลยว่ะ ถึงจะพอ เดี๋ยวนะมีป่ะโอเคไม่มีเชี่ย สู้ยากเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าเป็นเล่นไปนะ เดี๋ยวนะ ใช้อะไรบ้างวะ ใช้นี้ตัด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 ใส่เข้าไป ใช้เทปตัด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 ใส่เข้าไป ใช้อิเล็กทรอนิกส์ตัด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 มีเท่าไหร่ใช้หมด เอาแบตเตอรี่ใช้หมด เราจะทำชุดนี้ให้หมด ชุดโซล่า โอเค ชุดนี้น่าจะเกาะดีสุด ทำทำเรื่อยๆ โอ้โหให้ตายเถอะ เพราะว่าผมจะฆ่ามันตายหรือเปล่าเนี่ยท่านผู้ชม ได้กี่อัน ได้ประมาณสาม หรือเปล่า ทุบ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  โอเคเกือบเต็มแล้ว เฮ้ยน่าจะต้องพกว่ะ เพราะมันไม่ค่อยเข้ามันเลยอะ แล้วมันไปไหนของมันวะเนี่ย เอาดิ เฮ้ยไม่โดนอ้ายโอ้มันหลบได้จริงเหรอวะ ทุกคนร้องเหอะ อืมอืมอืม นี่โหลด หลบได้เหรอวะ ไม่โดนเนาะ ไม่โดนเนาะไม่โดนเนาะ ไม่จะไม่โดน วะ อืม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 ขอเน้นหน่อยเถอะ ตายเปล่า ตายเวน ตายสักทีเหอะไอ้เหี้ยดิ ไอ้เหี้ยดิ ขอซ้ำมันเถอะ ขอซ้ำมันหน่อยเถอะไอ้เหี้ยมีบอสตัวเบลเลอร์เลยท่านผู้ชม โอ้ได้เนื้อไปชิ้นเดียว มันลองฮะ เปลืองกระสุนไปชิบหาย โอเค ขอไปดูศพหน่อยสิ ใครมันตายเมื่อกี้ โอ้โห คนป่าเป็นล้านนะอ้าวแล้วตัวที่มันโดนกินเมื่อกี้ไปไหนแล้ว ไม่เจอฮะ น่าจะตายห่าไปแล้วมั้ง ดีนะเรามีเกาะเยอะนะฮะ ใช่ไหมใช่ จริงด้วย มันเข้าไปเลยไม่ได้ฮะ มันเอาบอสมาไว้ตรงนี้ ดีนะกระสุนเราเยอะ เกือบตาย ไปครับผม หลังจากนี้น่าจะไหวชิวแล้วบ้าง ไม่น่ามีอะไรแล้วแหละ ไหนอะทางนี้เหรอ ไม่อะไรอะ ว้าวปลดล็อกกันนะฮะ Keep your friend close ใครอะ
We're out of time.
ไอตัวเมื่อกี้เหรอ อุ้ย เฮ้ยเวลาอีกไม่กี่วิเฮ้ย
No, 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 no.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรอะ เฮ้ย มีใครเข้ามากับเราด้วยเมื่อกี้น่าจะเป็นเควินกับเจนะฮะ แกคือใครอะอ๋อคนที่เราช่วยให้เปิดประตูเข้ามานี่เอง เฮ้ย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย ทำไมเป็นแยกร่างออกมาล่ะ เออ ฮะ นี่มันอะไร โลกไซเบอร์ เฮ้ยอาเจ๊อาเจ๊มาด้วย นี่มันโลกแห่งอวกาศเนี่ย อย่าบอกนะ ว่าภาคต่อไปเราจะได้เล่นอวกาศอะ เราจะได้ขึ้นไปสู้กับบอสอวกาศแล้วเนี่ย เฮ้ยนายคิดว่าไงอะ ทำไมตัวเราสั่นๆวะ
Your suit.
เฮ้ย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 เหมือนจะกลายร่างฮะ อ้าว อ๋อเป็นภาพลวงตาเหรอ อุ้ย ประตูปิด เกิดอะไรขึ้น โอ้โห ตัวอะไรวะเนี่ย กำหมัดกำหมัด โอเคอาเจ๊ก็อยู่นะฮะ อาเจ๊ตายเหรอ โอ้ my god ไม่นะ อาเจ๊ที่เราอยู่อยู่กับเรามา ตายแล้วเนี่ย ไม่ โอเค เราจะหนีออกจากเกาะนี่เอาแล้วเควินเราอยู่ไหนอะ เฮ้ยใครว่ามารับเราเนี่ยทำไมมึงถึงมารับเราตอนนี้เนี่ย โอเค เดี๋ยวนะเดี๋ยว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 ก่อนจะขึ้นประตูทำไมมันมีสอง อันนี้คืออะไรอะ เก็บของ โอเค อ๋อเหมือนจะเก็บทุกอย่างฮะ ของของเรานะ น่าจะต้องขึ้นยานหรือเปล่า อ้า ผมเลือก cutscene ผิด ไม่ลาก่อนทุกคนผมเลือก cutscene อยู่ต่อฮะ bye bye <laughs> เฮ้ย แต่แล้วเราต้องอยู่เกาะนี้กันต่อแล้วเนี่ย ผมเลือก cutscene ผิดเดี๋ยวมารับผมก่อน ผมเลือกผิด ฮัลโหล มารับกันก่อนดิ โอ้โอ เฮ้ยพวกอย่าเพิ่งไป มารับกันก่อน <laughs> โอเคครับผมสำหรับ part นี้ก็ <laughs> น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมผมรู้สึกว่าผมจะเลือก cutscene เป็นอีกหนึ่ง cutscene นะครับผมคือน่าจะเป็นทางเลือกที่เราอยู่ต่อนะฮะไม่กลับออกไปด้านนอกนั่นเองนะครับ โอเคเดี๋ยวผมว่างๆเดี๋ยวผมมาเล่นอีก cutscene หนึ่งแล้วกันนะครับผมจะไม่ทำการ save ด้วยฮะ เดี๋ยวผมจะย้อนกลับไปเล่นใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับเดี๋ยวผมจะไปดูอีก cutscene หนึ่งนะฮะ โอ้ผมกับการเลือกอยู่ต่อเฉยนี่ฮะบ๊ายบายครับวันนี้จบแล้วนะครับผมสำหรับเกมนี้แล้วก็ซีรีส์นี้นะฮะเดี๋ยวไว้เจอกันเดี๋ยวเราจะเล่นเกมอะไรกันต่อเจอกันนะครับบ๊ายบายครับ ขอตัวไปดูอีก cutscene หนึ่งนะ เลือกผิดฮะ